สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันไปเล่นบ้านเพื่อน จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ เฮ้ย มิ้นมิ้นมาเล่นบ้านฉันหน่อยได้ปะเฮ้ยดีม โอเค โอเค เดี๋ยวฉันไปปั่นจักรยานไปแหละบ้านอยู่ใกล้ๆกันเนาะ เคเคเค วันนี้ไปเล่นกับดีมดีกว่า เอ้าอย่างวันนี้น่ะ วันนี้ไปเล่นกับดีมที่บ้านดีกว่า ไม่ได้ไปหาดีมตั้งนานคิดถึงจะแย่ละ ปั่นจักรยานไปดีกว่าจ้า ไม่อยากลำบากแม่ บ้านก็อยู่ใกล้กัน อึ๊บ เฮ้ย กูหยุดชดเชย ไม่สบายก็เลยหยุดชดเชยหยอกเล่น โรงเรียนเขาหยุดชดเชยให้ เพราะว่านักเรียนเหนื่อยเกินเขาก็เลยหยุด ถึงดีมจังเลยอ่ะ เห็นว่ามันมีน้องชายด้วยนะ ชื่อต้นเหรอใช่ไหม เรียบร้อย ดีมฉันมาแล้วจ้า เอามิน เฮ้ย ไม่ได้เจอกันนานเลยอะคิดถึงคิดถึง แค่2 วันเองนะแกอ๋อพ่อดีมสวัสดีค่ะสวัสดีจ้า วันนี้พ่อดีมยังไม่ได้ไปทำงานเลยเหรอคะ ใช่แล้ว วันนี้พ่อหยุด1 วันน่ะ แต่ว่าพ่อใส่ชุดทำงานเฉยๆ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ว่าแต่ดีมดีมดีมมันเราจะเล่นอะไรดีอ่ะ กินข้าวยังอ่ะมิ้น ถ้ายังไม่กินมานั่งกินบ้านฉันก่อนก็ได้นะ โอ้ยฉันยังไม่ได้กินแต่เช้าเลยอะแก ไม่หิวอ่ะ ไม่รู้เป็นไรมันนอนไม่ได้กินไม่ตับกินไม่หลับกระสับกระส่ายตับพิการอาหารไม่ย่อยลิ้นก่อยไม่รู้รสลิ้นตดลำไส้หายใจเหม็นเหม็นเช้าเย็นวนเวียนมวนศีรษะถ่ายอุจจาระไม่ยอมออกแค่หยอกเล่นฉันไม่ค่อยหิวอะแก พูดซะยาวเลยแล้วพูดทำไมเนี่ย นั่นสิ เฮ้ยออกไปกินแล้วต้นไม่อยู่บ้านหรอ ต้นอยู่อ่ะอย่าไปกวนมันเลย ฉันรำคาญมันน่ะ มิ้น มันชอบโหวกเวกโวยวายแล้วก็มาหาว่าฉันนู่นฉันนี่ ฉันก็เบื่อจริงๆไง สู้ๆสู้ๆขอบใจ พี่ดีมใครมาบ้านน่ะ เอ้าพี่มิ้นหวัดดีจ้า เอาหวัดดีต้นไม่ได้เจอกันนานเลยนะเนี่ยโตเป็นหนุ่มละสูงกว่าดีมอีกเนี่ย สูงกว่าพี่กันแล้วกันน่ะว่าไอเตี่ยสองคน เป็นพี่ภาษาอะไรวะ เอ้าเป็นพี่แค่ปีเดียวเองนะ ผู้ชายมันก็ต้องสูงกว่าผู้หญิงอีกแล้วปะเดี๋ยวผู้หญิงนั้นก็โตไปเรื่อยๆแหละ โตได้สำนีก็ถือว่าบุญแล้วแหละจ้า เออ ว่าแต่พี่ดิมบอกให้ฟังว่าแม่พี่ไม่สบายเหรอ รถล้มเป็นไงบ้างอะก็สบายดีนะจ๊ะ รถล้มก็สบายดีจ้ะไม่ได้เจ็บนงเจ็บหนักอะไรเลย ไว้ฝากไปสมน้ำหน้ามีแม่พี่ด้วยนะ สมน้ำ หน้าขับรถไม่ระวังเอง อ้าว ต้น หัดมีมารยาทบ้างสิ เพื่อนพี่นะ นั่นสิต้น หัดมีมารยาทบ้าง ก็เพื่อนพี่จะทำไมไม่ใช่เพื่อนผมสักหน่อย ต้น ต้น มีมารยาทกับพี่เขาบ้างดิ โอ๊ยโอ๊ยทำไมอ่ะมันต้องเป็นผมผิดตลอดอ่ะพ่อไม่เข้าข้างผมเลย เดี๋ยวพ่อจะให้แม่มาจัดการนะ ทำไมอ่ะทำไมผมต้องผิดตลอดด้วยอ่ะ ผมผิดตลอด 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 ไม่เคยมีอะไรดีเลย พี่ก็ด้วยอ่ะ เข้าข้างแต่เพื่อนเข้าข้างแต่เพื่อน เฮ้ย พี่มิ้นออกไปจากบ้านผมเลยนะ ออกไปเลยนี่แน่โอ๊ยโอ๊ยต้น ออกไปจากบ้านผมเลย บ้านผมไม่ต้อนรับพี่ออกไปเลย พี่ดีมานี่เลยนะ ทำไมพี่ต้องเข้าข้างเพื่อนด้วย เฮ้ยไล่มันกลับไปเลยนะ ผมไม่ชอบขี้หน้ามัน เดี๋ยวเถอะต้น เฮ้ย ไม่ชอบ เกลียดขี้หน้ามัน มิ้นแกเป็นไรบ้างอะไม่เป็นไรหรอก ฉันกลับดีกว่า ฉันว่าน้องแกไม่ชอบฉันแน่ๆเลยอะฉันกลับบ้านเลยดีกว่าว่ะ น้องแกนิสัยไม่ดีมากเลยอะฉันไม่ชอบอะเดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่โรงเรียนนะ เฮ้ย มิ้น โทษโทษโทษฉันขอโทษที่มารบกวนแกนะ ไปละไปละไปละ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่วบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย